ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้มาเลาะป่าพี่น้อง ตัดไม้พี่น้อง ลงเตา
หาเห็ดคือเก่า
ตัดไม้ลงเตาพี่น้อง แม่นอยู่บ่เด้ เบิ่งก่อน กำลังซีนอยู่
ซื่อๆ ดอก
ไปลุ้นกันว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดหยังไม้ตัวนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปสิบอก เฉลยบอก เดี๋ยวตอนนี้ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สาวการ์ตูนกำลังซีนฟืนอยู่ ตัดฟืนพี่น้อง ตัดฟืนแล้วป่ะ
บ่มีเวียกบ่ ตัดฟืน
บ่มีเวียกพี่น้องเอ้ย ตัดฟืนลงเตาพี่น้อง บ่มีถ่านดัง ใส่แรงงานสาวการ์ตูนไหม
ผัวบ่ว่างก็ต้องตัดเองพี่น้อง
ตัดคือกันเนาะพี่น้อง
แม่นบ่
ตัดอยู่ สาวไทยก็ตัดคือกันนั่นล่ะ กันตัดเกียพี่น้อง ขนก่อน ขนฟืนก่อนพี่น้อง ขนฟืนก่อน นี่พี่น้องตัดแล้วพี่น้อง
เออ ข่อยนั่งเด้อ
จะนั่งเฮ็ดหยัง
นั่งเลื่อยแหละ
อ๋อ บ่ทันเลื่อย
โอ้ นั่ง นั่งพัน เมื่อย เทื่อไรไข่ย่อย บ่ได้งามนำหมู่จักเทื่อ เฮ็ดแต่เวียกแต่มื้อนี้
งามอยู่ติ
ก็อยากงามอยู่นะ เทื่อผู้บ่าวมัก โอ้ย แล้วพันในมือเจ้า
โอ้ บ่ทันได้เลย เอาเนี่ย
พี่ พี่ ตัวนี้พี่
เอาตัวนี้ก่อน
เออ
นี่เนาะ เอาเลื่อยก็ได้
แต่คือบ่เอาเลื่อยให้มันใหญ่
เอาเลื่อยก็ได้
เอาเลื่อยมาเลย เอา
อ่ะ เลื่อยก่อน เลื่อยเลย พอก่อนจ้ะนะ พอก่อน เอาเลื่อยก่อนเลย เลื่อยก่อน เลื่อยก่อน
โอ้ย เต็มเบิดแล้วหัวนี่
พอก่อน เอาเลื่อยก่อน
มา เลื่อยมาเด้อ
มา เลื่อยตัด เลื่อยตัด เลื่อยตัด
บ่หัก สำคัญหักให้ก่อนเด้อ
บ่ตัดก่อน อ๋อ ตัวนี้จะเอาบ่นี่
บ่แล้ว ถิ่ม น้อยๆ นะ
ไปถิ่มยังไม่
เอา หกแล้ว ข่อยหกจังได๋ ว่าข่อยไว้หม่องหั้น ข่อยตัดหม่องหั้นเนาะ
ตัดฟืนพี่น้อง ปาดไกลเลย สิได้ยินบ่ได้เนาะ
เออ บ่นะเขา
อันนี้เนาะ
บ่กวดออก คนสิเช็ดหมดเด้
งอดติ
งอดตอดก้น อยู่ดงทุ่งไฟย่านเสือ ตัวนั้นน่ะไม่ตาย
บ่
หักได้บ่หลายดอกนะบ่มีกิ่งมันคือต้นนี้ต้นนี้กิ่งลาย ต้นนี้กับต้นนี้ก็พอแล้วเนาะ
อืม
สองต้น
ตัดแล้วไหม
สิตัดนะได้ผู้เดียว
เดี๋ยวนะตัดได้
ตัดเลื่อย <laughs> บ่แม่นจักสปินได้เลย
เนาะ
นั่งไก่พดบ่
อืม ตัดแล้ว
เฮ็ดแบบโบราณพี่น้องเอ้ย คนใส่จักเบิดแหละเพิ่นยังใส่เลื่อยอยู่ เอออันนี้ขาดไว้กว่าผ้าเนาะตัดหนีเฮ้ยตัดหนีนี่
อ๋อ ก็ไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ
เออไว้กว่าผ้าเด้อ
ตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่งพี่น้อง
ผ้าเฮ็ดแตลมแตลมอยู่
มีแต่ย่างพี่น้องใช่ยัง
ย่างกับย่างแม่เมียก็หายเบิ่งคักเลยล่ะ
หามุมให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาตัดไป
แต่เรื่องงานคนในมาเนี่ย
ก็พอดีนะพี่น้องแม่มา คนท้องคนไทย
งาน <laughs> หนีบ
นี่ทางนี้ก็จะออกไปลกเล็กลกเล็กนี่ ก็หนีบว่ะ
จับขาก็ได้
จับออกเลยจับเลยก่อนจับเลยไป ปั๊บปั๊บ เอาจ้ะ นี่
<laughs> เขาขึ้นลงใช่ไหมบอก ตัดสิ
เรือตัดเนาะ
เอาเลื่อยตัดเอา พอแล้วเจ้าคือดินพุ่นเลย
มา นี่เป็นลอกแรกลอกแรกจิ
ตกลงอีกย้ำแล้วลอกแรก
ลองได้อยู่ ตัดงามมันนี่เนาะ
นี่ตัดงาหน่อย
ทุกอย่างมันพี่น้องเลย เฮ็ดฟืนลงเต่านี่กัน
บ่แม่นทุกข์ยาก ตามธรรมชาติ ดีแต่แบบนี้
ดีสิ เท่าเดียวเนาะ
อันนั้นเอาไว้เอาผักนี่นะ
ตัวนี้เด้
มันสั่นถูก
เดี๋ยว
พี่นับลงที ตัดไว้นั่น คน
มันอยากหนีบแล้วนี่เนาะหนีบแล้ว มาขอจับออกมาป้าป้าป้า ป้าเลยจับเลยไป พอ เอาผ้าตัดออกก่อนเนาะ ผ้าก่อนเฮ้ย เล็กน้อย ผ้าก่อน เอาผ้าตัดก่อน เอาผ้าตัดกันได้ มันก็จะตัดง่าย
ผ้ามันเมื่อย
เมื่อยก็อย่ามัน
ทีละน้อย
เสียเยอะผ้าตัดได้
ได้ก็เอา จะเอาลูกตัวใหญ่มา จะได้บ่เอาแล้วเมื่อทีครับเด้อ เฮ้ย มันจะเป็นระเบียบ
ออกมัน
มันจะบ่เกลือเฮาบ่ได้
แต่ว่าที่จริงแล้วน้อยก็เอาเลื่อยก็ตัดง่ายอยู่ไหน มันเข้าวันนั้นเจ็ด
เข้าวันเฮาบ่เมื่อยพร้อม เฮาบ่ใส่แฮง
ใส่ผ้ามันใส่แห้งโพด แล้วมัน อันนี้ยาวเนาะ ประมาณนี้เนาะ
เอาละ
จักมาเฮ็ดหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นลงเตาได้ จักเฮ็ดหยังยังบ่ฮู้ ตัดไปซื่อ
ตัดยาวๆ พอดีเต็มรถ เต็มรถ บัดเมื่อก็จังซีนสั้น
ๆ คือแม่เฒ่านะแม่นบ่
ใช่
แม่นแล้ว
กระป้อม
นอน แล้วบ่หาย
เดี๋ยวสิหายเฮ็ดหยัง
นี่น้องกันบ่ น้องสาวทินบ่
น้องสาวทิน
เนี่ยครับ เราเขาคอเลยเนาะ เราก็สิฮู้ว่าน้องเขาคอ
คอน้ำอ้ายบ่
คอน้ำอ้ายที่คอน้ำพี่นางล่ะ คอน้ำแม่เฒ่า
เดียวกันนั่นแหละ
แต่ง
ใช้ผ้าเขาเถอะ
ตั้งเจ้านะ คนไหว้ชลมุนแล้วพี่น้องเอ้ย
หาผ้าบ่พอซ้ำเมื่อยแล้วเว้ยเนาะผ้า
ไปกินเฮ้ยเนี่ย เอาแล้วไหม เห็น มันก็ดีก็ซีนออกแล้วมันก็
โอ้ย กบเขียดอันนี้แม่
ตกใจหมด
เขียด
เหมือนกับงูเห่า
บ่นะ
เนี่ยงูเห่าเนาะพี่น้อง ย่าน เด้ ว่าพยายามตัวน้อย
โอ้ย ใจจะ
เอาเราก็น้อยโพดเนาะพี่น้อง ให้ได้ตัวใหญ่ๆ กบเขียด กินบ่แซ่บตัวน้อยโพด แต่ว่าเลื่อยนั้นบ่ได้ไว้เข้าผ้าได้แค่ซ้ำนี่นะ พอถ้าได้ที่หนึ่งหักเอาโลด นี่เห็นบ่ หักได้ง่าย เลื่อยถ้าได้ขาได้นี่ ใส่
หาอยู่หากินแบบพอเพียงพี่น้อง
หาอยู่หากินเป็นพันพื้น
เอาบ่แล้ว เฮ็ดเดี๋ยวนี้เลย
เห็นว่าหากิน
อยู่แบบพอเพียง โอ้ ตกใจเบิด เดี๋ยวว่าแตนตอดหน้าผาก ใบไม้แดง
ตายแล้วพี่น้อง กระทึกตากระตูน
ถืกรางวัลที่ 1 เด้อเนาะ คันถืกรางวัลที่ 1 คือสิบ่ได้มาตัดพื้นดอก
ก็แม่นแล้วเนาะ เว้าถืกรางวัลที่ 1 เห็นยัง
แม่น้อย แน่ๆ เอาเบิดเนาะ
ไปเฮ็ดหยังถืกรางวัลที่ 1 เอาเงินไปเฮ็ดหยังก่อน
ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อคอนโด นั่นคือความฝัน
ฟังของสาวการ์ตูนนะ เฮ็ดบ้านก่อน บ่มีบ้านบ่มีหม่องอยู่แล้วนะพี่น้อง มีบ้านบ่มีรถก็อย่ามัน
ซื้อรถแล้วก่อน ขี่
โอ้ย บ่ได้มีเฮือน
คำใส่นอนหาโลด
บ่ได้แล้ว เฮ็ดเฮือนก่อนทีแรก อันดับแรกคือเฮือนก่อน ยามฝนตกฟ้าลงครับบ่มี
เอา เขาตัดแล้วเขาไปถิ่มเขาให้
อ้าว ไปถึงแล้วจ้า เอาเขามาคืน ลืมบ่
ข้าแต่เว้า
ข้าแต่เว้าเนาะพี่น้อง เจ้าการ์ตูน อันนี้เลย เฮ็ดแบบนี้เลยเนาะ
เออ ป้าหันแล้ว ขนาดแล้ว
เอาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย พอรถหนึ่งแล้ว
บ่พอ รถหนึ่ง
เครื่องรถเนาะ
กองท่วมหัวคุณจะสิพอลง
บ่
เอาเมียก็ทุกข์เนาะ เบาใช่กัน ทุกข์ทุกข์ทุกข์เถื่อนะฮะ โอ้ย แล้วก็พันท้องตัวเองดอก เอาเลย โอ้ ยากมือนี่
จักรเขาเจ้าตัดฟืนอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นจักรเฮาได้ จักรเพิ่น
อันนี้จักรเฮานะ จักรไม้
จักรครับ อันนี้จะเลื่อย
อันนี้นะเฮา
พันเอา ชิ้นเอา
พันเอา สุดท้ายเฮาคือเฮา
แบบโบราณอยู่นะ
เฮาไปอยู่ไพอันนี้พี่น้อง
เฮาว่า
อยู่ไพสาวการ์ตูนแล้ว กะเกียมไว้อีก 3 เดือนก็เพิ่นก็สิคลอดลูก กะเกียมไว้ ไม้เป็นนะมันสิบ่งาม
ยันมันไม่เป็นมันควัน
บ่ เลยไม้ตายพี่น้อง สรุปนะคือบ่ได้เฮ็ดเตาดอกนี่ เตาเขาตั้งหากอีกงามกว่านี้ไม้เตานะ ไม้ฟืนซื้อ ว่าบ่ดีติ ดีคือเก่าแล้ว บอกพี่น้องไปแล้ว คันอยากเลื่อยตัด บ่มีเลื่อย ก็ได้เอาแบบนี้ บ่มีเลื่อย
บ่มีเลื่อยนะ
ตัดเป็นคือกันแล้ว แต่บ่มีเลื่อยซื่อ ไอ้ตัดบ่เป็นเลื่อยเนาะ แน่ๆๆ เห็นแล้ว เอาแบบนี้ตัดอยู่เนี่ย เอาแบบนี้บ่ บ่แม่นบ่ได้
ตัดออกแล้วเว้ย
เนาะพี่น้อง พี่น้องสิเอาแบบนี้ติ
ว่า
ผ้านี่ก็เข้าปานใด ประหยัดน้ำมันอีกพี่น้องเอ้ย
ว่าเลยตัดเป็น ถ้าตัดเป็นคือบ่เอามาจากลุงนะ
จากลุงนะใช่บ่มี
บ่มีหรอบ่
เราอยู่บ้านน้อยพุ่น
โอ้ เราเอาไปบ้านน้อยพุ่น
แม่น ก็เลยใส่แบบไม่เมื่อยได้จักหน่อย
เมื่อยดอก พ่อแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่เพิ่นสร้างมาแบบนี้เนาะ
เพิ่นพาเฮ็ดจังได๋เฮ็ดแบบนี้ซั่นล่ะ อย่าฝืนกฎธรรมชาติ เฮ็ดแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ
อาณาจักรมันสิทำลายป่าโพดบ่ แอดแอดอยู่ดิ
อันนี้ก็ต้นไม้เพิ่นตัดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เฮามาเล็มเอาปลายไม้ซื่อๆ
ขอของเพิ่น
ขอเอา
ขอของละสาวบ่
ของละสาว
ละบ่าว สาวละบ่าว
โยนโลดค่ะ ให้ปลูกค่อยๆ โยนโลด
บอกให้ค่อยๆ ยังบอกหมู่ไปค่อยๆ ว่าโตเพิ่นโยนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆ แห้งคลำ เพิ่นเฒ่าเพิ่นว่า
เพิ่นพาเว้า
เป็นหยังมันถึงแห้ง แม่นแล้ว แนวมัน เฮ็ดค่อยๆ เฮ็ดหยัง เฮ็ดแห้งบ่ได้ดอก ก็เดียวเนาะ เอาตามที่แล้วนี่แหละ ค่อยเลยวะ
กองก้นพี่น้อง
กองก้นว่าบ่ดีอยู่นี่ เอาละกองก้นพี่น้อง ตัดฟืนบ่ได้ตั้งใจก่อนนะ เอาละกองก้นพี่น้อง ตัดฟืนพี่น้อง ตัดฟืนน่ะ แนวมันจะเป็นไปแล้วเนาะ กองก้นพี่น้อง ตัดฟืน ตัดฟืน เลื่อยก็มีอยู่เลื่อยมือ แต่ว่ามันไม่น้อยก็แล้ว ผ่าซีนเอา ไว้เข้ากัน ผ่าคนละไม้คนละมือ คนละไม้คนละมือ มันก็เสร็จคือกันนั่นแหละพี่น้อง ฝนก็ตกรินขนาดว่าพี่น้องเอ้ย กองก้นใช่ กองก้นใช่ขนาดเนาะพี่น้อง สาวการ์ตูน
ว้าว บ่ดี
นี่พี่น้อง พอแล้วพี่น้อง
บ่ได้พอ
เนี่ยนะพอ
เมื่อยซื่อๆ พักเมื่อย
พอแล้วพี่น้องเอ้ย ฟืนเข้าไป อยู่ไฟหรืออยู่กำของโบราณ พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
ไว้ขึ้นไป
พ้อกันคลิปหน้า สบายดี ฝนตกพี่น้อง ไปแล้ว